เอ้ย ตื่นกันได้แล้ว วันนี้เป็นวันที่แสนจะสุขมากเลย ว่าแต่เจ้าช้างน้อยอยู่ไหนเนี่ย คอฟฟี่ คอฟฟี่ เพื่อ วันนี้ฉันช้างน้อยอ่ะ เอ้า ช้างน้อยเองมาแล้วเหรอ ใช่ ฉันช้างน้อยเอง แล้วพวกเรามาเล่นซ่อนแอบกันไหม ช้างน้อยคนหานะ เพราะช้างน้อยตัวใหญ่เกินไป ได้ ใช่ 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 ช้างน้อยเป็นคนหานะ เพราะช้างน้อยตัวใหญ่ เอ้ย ฉันไม่อยากหา หามันยาก นายก็หาไปเถอะนะช้างน้อย ใช่ ใช่ ใช่แล้วช้างน้อย ว่าทำไมทุกคนต้องเรียกฉันว่าช้างน้อยด้วยเนี่ย ก็ชื่อนายช้างน้อยไม่ใช่เหรอ ใช่ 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 ใช่แล้วล่ะ ใช่จริงๆ ด้วย ชื่อเองคือช้างน้อย ฉะนั้นพวกเราจะเรียกเองว่าช้างน้อย ช้างน้อย ช้างน้อยแบบนี้แหละ โอเค เดี๋ยวจะปิดตา ปิดตา ปิดตา เบะ เบะ ปิดตา เฮ้ย ตอนนี้ช้างน้อยอยู่นี่แล้ว เจออันนี้มันเล็กเกินไปอ่ะ อันนี้ก็ได้ สิ อ๋อ โอเค โอเค ตอนนี้ซ่อนได้แล้ว ปึ๊บ เอาละ เนียน เนียน 300% โอเค เดี๋ยวฉันจะแอบต่อนะ เฮ้ย ตรงไหนดีเนี่ย ว้าว ตรงนี้น่าจะได้หรือมั้ง เอาล่ะ ไป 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 ไปตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน เอื้อ ฉันจะแอบตรงไหนดีอะ โอ้ รู้แล้ว My Little Pony My Little Pony เอาล่ะ แอบตรงนี้กัน หนึ่ง สอง พร้อมแล้ว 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 ทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ย My Little Pony My Little Pony ในนี้หรือเปล่า ฟิก เฮ้ย วิ่ง โป่ง ฮิฮิฮิ เดี๋ยวค่อยมาจ่อย เดี๋ยวค่อยมาต่อพาร์ท 2 นะครับผม